มันไม่ใช่แค่เพียงปี 2021 ปีนี้เท่านั้นนะครับที่พฤติกรรมต่างๆนะครับโดยเฉพาะทางด้านเทคโนโลยีของเราเนี่ยจะปรับเปลี่ยนไปนะครับแน่นอนว่าเราปรับตัวเพื่อการระบาดใหญ่ในครั้งนี้ ตั้งแต่การประชุมวิดีโอทางไกลไปจนถึงการช้อปปิ้งออนไลน์นะครับแต่ว่ารูปแบบเหล่านี้เนี่ยกลายเป็นพฤติกรรมที่ฝังเราไปอีกหลายปี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Monday. Business transformation with technology.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Monday นะครับสำหรับใน EP นี้นะครับมาว่ากันถึงเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับจากบทความของเว็บไซต์ The Economist นะครับที่กล่าวถึงพฤติกรรมทางด้านเทคโนโลยีของเรานะครับที่แน่นอนว่าการเกิดขึ้นของการระบาดของไวรัสโควิด -19 เนี่ยก็ทำให้พฤติกรรมหลาย ๆ อย่างนะครับของมนุษย์เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากทั้งการกิน การเดินทาง การประชุมนะครับการช้อปปิ้งล้วนแล้วแต่มีการปรับพฤติกรรมไปอย่างรวดเร็วนะครับ พฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในอีกหลายปีข้างหน้า ถ้าหากเราไม่มีการแพร่ระบาดนะครับ แต่ว่าพฤติกรรมทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยมันถูกปรับครั้งใหญ่ภายในปีเดียวนะครับ หลังจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ตัวอย่างที่น่าสนใจนะครับ บริษัท McKinsey นะครับที่ปรึกษาชั้นนำเนี่ยได้มีการกล่าวถึง การช้อปปิ้งออนไลน์อีคอมเมิร์ซในอเมริกานะครับที่มีการเติบโตเทียบเท่า 10 ปีในระยะเวลาเพียงแค่ 3 เดือนเท่านั้น บริษัทอย่าง Netcom นะครับที่เป็นกลุ่มผู้ค้าปลีกในอิตาลีเนี่ยได้กล่าวว่าการช้อปปิ้งในประเทศเนี่ยซึ่งต้องบอกว่าในอิตาลีเนี่ยค่อนข้างล้าหลังนะครับทางด้านอีคอมเมิร์ซแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันได้มีการก้าวกระโดดของวิวัฒนาการของอีคอมเมิร์ซไปถึง 10 ปีเลยทีเดียว หรือรูปแบบการเงินนะครับที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากๆนะครับสังคมไร้เงินสดทั่วโลกเนี่ยกำลังเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับแม้กระทั่งในประเทศไทยเองตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าเราเนี่ยเข้าสู่สังคม cashless กันแล้วนะครับที่มักจะไม่พกเงินสดกันแล้วนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันเป็นต้นทุนจำนวนมหาศาลนะครับของธนาคารเองหรือรัฐบาลเองนะครับในการจัดการเรื่องเงินสดเหล่านี้ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยมันก็จะทำให้รูปแบบการจับจ่ายใช้สอยของเหล่าผู้คนในประเทศนะครับเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงรวมถึงเรื่องสุขภาพนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงในระดับทศวรรษเพียงแค่ 1 สัปดาห์เท่านั้นนะครับที่แพทย์เริ่มเปลี่ยนไปให้คำปรึกษาทางด้านทางไกลนะครับเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนแปลงสิ้นเชิงหลังการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 มันเป็นการเร่งความเร็วของเทคโนโลยีนะครับในทุกกรณีเหล่านี้เป็นการบังคับผู้คนนะครับให้หันมาปรับใช้เทคโนโลยี ซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะมีการปรับตัวอยู่บ้างนะครับแต่ว่ามันเป็นไปอย่างล่าช้าแต่ว่าด้วยการแพร่ระบาดเนี่ยมันก็ทำให้มีการเร่งให้คนเนี่ยปรับตัวเร่งปรับตัวเป็นการบังคับให้ปรับตัวนะครับอย่างการประชุมออนไลน์เองเนี่ยแทบจะไม่เคยมีใครเห็นประโยชน์ของมันมาก่อนหน้านี้ทั้งที่มันมีประโยชน์อย่างมหาศาลนะครับทั้งลดเวลาที่เสียไปกับการเดินทางต่างๆมากมายนะครับการประชุมในอดีตเนี่ยต้องมีการเดินทางข้ามจังหวัดข้ามเมืองนะครับเพื่อไปประชุมกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถปิดดีลปิดธุรกิจต่างๆได้ผ่าน การประชุมออนไลน์นะครับผ่านเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับอย่างแอปใหม่ๆอย่าง Zoom หรือ Google Meet นะครับที่กำลังเข้ามามีบทบาทมากๆในตอนนี้แน่นอนนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงกระทันหันเหล่านี้เนี่ยทำให้เหล่าผู้ค้าปลีกแบบเก่าๆนะครับตัวอย่างในธุรกิจ ค้าปลีกเนี่ยก็แน่นอนว่าร้านค้าที่เป็น physical เนี่ยก็ถูกบังคับนะครับให้ต้องปรับตัวหลายคนที่ไม่สามารถปรับตัวได้เนี่ยก็ต้องเข้าสู่ภาวะล้มละลายเลยทีเดียวหรือธนาคารต่างๆนะครับอาจจะต้องมีการปิดสาขาที่เป็น physical นะครับร้านค้าที่เป็น physical ก็ต้องปิดไปแต่แน่นอนนะครับว่ามันก็เกิดปัญหาใหม่นะครับเราเห็นได้ข่าวมากมายในตอนนี้นะครับผู้สูงอายุที่ไม่คุ้นเคยกับธนาคารออนไลน์นะครับจึงตกเป็นเป้าหมายของเหล่านักต้มตุ๋นซึ่งระบาดเป็นอย่างหนักเป็นอย่างมากนะครับในตอนนี้มีการส่งข้อมูลส่งลิงก์มาทางรูปแบบของ Message หรือ SMS นะครับที่เข้าถึงกลุ่มคนเหล่านี้นะครับที่ไม่ค่อยรู้เรื่องในส่วนของเทคโนโลยีทางด้านออนไลน์นะครับทำให้ตกเป็นเหยื่อของนักต้มตุ๋นเป็นจำนวนมากนะครับแน่นอนนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเนี่ยจุดประกายให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในสาขาต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านสุขภาพและการศึกษาซึ่งการล็อกดาวน์เมืองหลายแห่งทั่วโลกนะครับในก่อนหน้านี้เนี่ยก็ทำให้เหล่านักศึกษานักเรียนเนี่ยต้องหันมาเรียนออนไลน์นะครับรวมถึง บริษัทที่ต้องปิดนะครับทำให้ต้องมีการทำงานทางไกล Remote Working นะครับซึ่งสามารถใช้อุปกรณ์ต่างๆที่มีอยู่แล้วนะครับมาใช้เป็นประโยชน์มากๆแล้วก็ลดเวลาในการเดินทางรวมถึงในอนาคตเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นต้องมีออฟฟิศอีกต่อไปนะครับทำให้บริษัทต่างๆเนี่ยสามารถลดค่าใช้จ่ายไปได้เป็นจำนวนมากนะครับซึ่งแน่นอนว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับว่าโลกที่เปลี่ยนไปในตอนนี้เนี่ยมันจะไม่กลับไปสู่โลกแบบเดิมอีกต่อไปนะครับตัวอย่างในประเทศอิตาลีนะครับที่อีคอมเมิร์ซเนี่ยค่อนข้างห่างไกลจากพวกเขานะครับตอนนี้คุณยายชาวอิตาลีเนี่ยก็ค้นพบความสุขของการช้อปปิ้งออนไลน์คนที่ต้องทำงานที่บ้านนะครับที่ work from home เนี่ยก็ไม่อยากจะไปทำงานที่ออฟฟิศอีกต่อไปนะครับเขาสามารถมีเวลาอยู่กับครอบครัวหรือเวลาอื่นๆได้มากมายนะครับที่ไม่ต้องเสียเวลาไปกับการเดินทางโดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆนะครับที่รถค่อนข้างติดเราเสียเวลาในส่วนนี้ productivity ต่างๆที่ควรเกิดขึ้นที่เวลาที่ใช้ในการเดินทางเนี่ยมันสามารถสร้าง productivity ได้อย่างมากมายและใน 1-2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นบทพิสูจน์แล้วนะครับว่า productivity ต่างๆเราเนี่ยสามารถเพิ่มขึ้นได้นะครับและมันไม่ลดลงเลยนะครับแม้จะมีการทำงานจากที่บ้านเองก็ตามทีก่อนหน้านี้เนี่ยเราผู้บริหารเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นนะครับว่ามันสามารถทำได้แบบนี้จริงๆนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าพฤติกรรมทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะไม่อยู่ต่อไปทั้งหมดนะครับแน่นอนว่านักเรียนหรือครูเนี่ยก็ต่างกระตือรือร้นนะครับที่จะกลับไปเรียนแบบตัวต่อตัวที่อาจจะสะดวกกว่านะครับโดยเฉพาะการเรียนในชั้นประถมหรือมัธยมนะครับที่ต้องอาศัยคุณครูมาช่วยเหลือมากกว่านะครับแต่ว่าผมมองว่าในระดับมหาวิทยาลัยเองเนี่ยมันสามารถที่จะเรียนออนไลน์ในระดับนี้ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเด็กค่อนข้างมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้วนะครับในการเข้ามหาวิทยาลัยซึ่งแน่นอนว่ามันสามารถที่จะเพิ่มสิ่งที่ชอบนะครับในการเรียนได้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ามันมีเวลาเพิ่มมากขึ้นนั่นเองโดยบริษัทที่ปรึกษาชั้นนำอย่าง McKinsey นะครับได้รายงานว่าภายในปี 2022 เนี่ย ผู้บริหารราวๆ 15% ที่เข้าร่วมสำรวจความคิดเห็นนะครับในระดับนานาชาติเนี่ยจะมีการอนุญาตให้พนักงาน1ใน 10 ทำงานจากที่บ้านนะครับเป็นเวลา 2 วันหรือมากกว่าต่อสัปดาห์และ 7% เนี่ยยินดีที่จะขยายเป็นเวลา 3 วันต่อสัปดาห์เลยทีเดียวก็ต้องบอกว่าข้อมูลเนี่ยมันก็มีความหลากหลายนะครับในสหราชอาณาจักรและเยอรมนีเนี่ยผู้ตอบแบบสำรวจเนี่ยจำนวน 20% มีความสุขกับการทำงานอย่างน้อย 2 วันต่อสัปดาห์ที่บ้านนะครับในประเทศจีนเนี่ยมีเพียงแค่ 4% เท่านั้นนะครับที่อยากให้ทำงานจากที่บ้าน ซึ่งอาจจะเป็นเพราะ productivity ของพวกเขาอาจจะลดลงก็ได้นะครับหลังจากที่ไปทำงานที่บ้านแน่นอนว่าความเป็นไปได้มากที่สุดก็คือการทำงานแบบไฮบริดนะครับที่เป็นการผสมผสานการทำงานระยะไกลแล้วก็ทำการทำงานที่ออฟฟิศแบบเดิมๆนั่นเองแล้วอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นนะครับกับธุรกิจต่างๆแน่นอนว่าบริษัทที่เกี่ยวกับทางด้านเทคโนโลยีนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการบริการในระบบคลาวด์หรืออุปกรณ์ที่รองรับการทำงานระยะไกลเนี่ยก็จะมีการเติบโตขึ้นแน่นอนนะครับรวมถึงในฝั่งค้าปลีกเองร้านค้าที่เป็น physical เองเนี่ยก็มีปัญหานะครับหลายคนอาจจะต้องล้มละลายไปเลยทีเดียวในอนาคตหากไม่มีการปรับตัวและเป็นการเปิดเวทีใหม่นะครับสำหรับนวัตกรรมบริษัทขนาดใหญ่และขนาดเล็กเนี่ยกำลังคิดค้นเครื่องมือใหม่ๆเพื่อปรับปรุงประสบการณ์การทำงานแบบรีโมทการทำงานร่วมกันการเรียนรู้ร่วมกันนะครับเพื่อรองรับรูปแบบใหม่ของการทำงานรวมถึงการค้าปลีกนะครับที่อาจจะไม่ต้องมีการสัมผัสการพบกันต่อหน้าอีกต่อไปเพื่อมอบประสบการณ์การทำงานสังคมออนไลน์รูปแบบใหม่นะครับตั้งแต่การประชุมแบบ Virtual Meeting ไปจนถึงการท่องเที่ยวแบบเสมือนจริงนะครับที่อาจจะไม่หวนกลับไปสู่อดีตก่อนการเกิดโรคระบาดของโควิด -19 อีกต่อไปและโลกกำลังขับเคลื่อนไปสู่อนาคตที่ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงนั่นเองครับผมสำหรับรายการ Geek Monday ใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราว case study ทางธุรกิจที่น่าสนใจนะครับเรื่องราวน่าสนใจที่ผมจะมาเล่าให้ฟังทุกวันจันทร์นะครับก็สามารถติดตามกันได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าไงก็ฝากกด follow ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีช่องทางนึงในส่วนของ LINE แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ